สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม เหรียญหน้าวัวใหญ่ปีหนึ่งหกกันนะครับ ดูโดยรวมของเหรียญก่อนนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับ เรามาดูหน้าเหรียญกันเลยนะครับ หูเจาะเหรียญนะครับ หูเหรียญกลมสวยนะครับ ธรรมชาติมีเส้นเส้นวิ่ง ตัวหนอนนะครับ อ้วนกลมคมสวยเลยนะครับ มีเส้นเส้นวิ่งเป็นธรรมชาตินะครับ ขอบด้านซ้ายของเหรียญนะครับ จะจะวิ่งยาวออกไปชนขอบนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะวิ่งออกไปชนขอบครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งไม่ชนนะครับ แต่จะมีเส้นวิ่งตามมาเป็นขอบตะเข็บ มาดูตัวหนังสือนะครับ คมๆนะครับ ตัวหนังสือคม คมตั้งนะครับ ไม่เบลอนะครับ คมชัดเลย ค่อนข้างที่จะคมชัดเลย มาสังเกตที่ตัวหอหีบนะครับ ตรงหัวหอหีบ จะมีเนื้อเกินเล็กๆนะครับ เป็นลูกตาเหมือน ลูกไก่นะครับ เป็นเหมือนปากไก่เล็กๆออกไป นิดหนึ่งมีลูกตา ปากไก่ นี่นะครับ ตรงหอหีบนะครับ หัวหอหีบ ให้สังเกตจะมีเนื้อเกินเล็กๆ เป็นปากไก่นะครับ หอหีบบริเวณหัวเลยครับ บริเวณหัวหอหีบเลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างลงมาตรงนี้ครับ จะมีเส้นวิ่ง นี่นะครับ หอหีบตรง ส่วนที่โค้งก็จะมีเส้นวิ่งเล็กๆแทงออกมาตรงหัวโค้งนี่นะครับ จำหอหีบแม่นๆหัวหอหีบก็จะแยกกัน ตัวแยกกับตัวหอหีบ ครับลอลิงนะครับ คมๆนะครับเป็นสันเลย วอแหวน มาดูงองูนะครับ ตรงงองูปลายหางงองูออกมาจะมี เส้นที่แตก เป็นแฉกนะครับ เหมือนเป็นทรงของลิ้นงูนะครับ เป็นสองแฉกตรงปลายหาง ตรงนี้ก็จุดสังเกตอีกหนึ่งจุดได้ ใต้พอพานจะมีจุด ไข่ปลาเล็กๆอยู่เม็ดหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามีทุกเหรียญหรือเปล่านะครับ ออ่างนะครับ ตรงหัวอ่าง จะมีเนื้อแหลมเกินออกมานิดนึงนะครับ งองูตรงคำว่าเงินนี่นะครับ ก็มีเนื้อเกินออกมานิดนึง ทุกตัวจะมีความคมนะครับ แต่จะมีส่วนที่เป็นเนื้อเกินเล็กๆน้อยๆงอหนู ตัวนอหนูลักษณะ จะมีเนื้อเกิน เนื้อเส้นแตกนิดนึง ตรงนอหนูนี่นะครับนี่นะครับ แล้วก็ด้านบนข้างตัวสระอินะครับ จะมี เส้นขนแมว ยาวๆมาถึง บนหัว นอหนูครับ เส้นขนแมว เส้นขนแมวบริเวณนี้นะครับ เส้นขนแมวเส้นบางๆ ต้องเอียงดูนะครับสังเกต ครับ เนี่ยครับเส้นเล็กเส้นน้อย ประโยชน์นะครับ รายละเอียดใบหน้านะครับ คมชัดครับ ลูกตา ผิวด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ ใบหูนะครับก็จะมี ส่วนของเนื้อเกินชนเล็กน้อยนะครับ นี่ครับติ่งใต้หูจะมีเนื้อเกิน รายละเอียดเล็กๆตรงนี้ช่วยเราได้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเก๊จะถอดไม่ค่อยติดนะครับ ติดก็จะไม่คม โดยรวมด้านหน้า ก็จะประมาณนี้ เส้นบางๆเล็กๆก็ต้องคมนะครับ ตัวหนังสือด้านล่างก็จะคมนะครับ พออ่างหัวคมเลย นี่นะครับตรงปลาย เด็ก นอนหนูมีเนื้อเกินด้านหลังนิดนึงจุดเล็กๆ ดูโดยรวมนะครับรายละเอียดโดยรวม ถ้ามีเหรียญแท้อยู่ด้วยดูไปพร้อมกันได้เลยนะครับ จะได้เห็นตำหนิชัดเจน เพราะตำหนิที่มีทุกเหรียญนี่ก็จะมีทุกเหรียญอยู่แล้ว แล้วก็จะต้องคมนะครับ นี่นะครับ กลางปลาด้านข้างนี่ก็จะคมๆนะครับเป็นสัน ข้างเหรียญ เม็ดคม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  คมคม นะครับใบหน้า โดยรวมด้านหน้าเหรียญนะครับ มาพลิกดูหลังเหรียญกันนะครับ หูเจาะนะครับปิ้นออกมาประมาณหนึ่งนะครับ ปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับหูเจาะ เนื้อผิวรมดำนะครับ หนึ่งหกนะครับ ตรงตรงหนึ่งหกจะมี เนื้อเกินเป็นลักษณะนี้นะครับตรงนี้จำไว้เลย ค่อนข้างทุกเหรียญนะครับเนื้อเกินอย่างนี้นะครับ เป็นสามเส้นวิ่ง เลขหนึ่งก็จะมีเนื้อเกินตรงหัว เลขหนึ่งนะครับเป็นสองขีดเหมือนตัวหนอนนะครับ ตัวหนอนที่จะมี ยื่นขึ้นมาข้างบน นี่นะครับ คมๆแหลมๆ ตัวยัน ก็จะมีความคม มุมยันก็จะ แหลมคมนะครับ นี่จะมี ความคม ตรงนี้มี ตัวยันซ้อน เนี่ยครับจะมีเส้นรอยต่อของยัน ผิวเหรียญจะมีรัศมีแรงกระแทกนะครับ จะวิ่งตลอดรอบเหรียญนะครับผิวตึง แล้วก็มีเส้นรัศมี ตลอดเหรียญ นี่นะครับ ขอบข้างนะครับ เป็นตัวตัด ปีหนึ่งหกนะครับ ปีหนึ่งกว่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เกียก็จะมี ฉีกปลายนะครับไม่ขาดทีเดียว ตัดฉีก เป็นทราย แต่ค่อนข้างตัด ดีเลยนะครับ แต่ฟันเฟืองจะสังเกตฟันเฟืองตัวตัด จะค่อนข้างชัดเลยนะครับเป็นซี่ซี่ซี่ ลักษณะนี้เลย เหมือนขอบขอบเหรียญนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับโดยรวม แต่เหรียญเก๊จะไม่คมเลยนะครับ บวมเลย ครับโดยรวมนะครับ เหรียญ หน้าวัวใหญ่ปีหนึ่งหกนะครับ รายละเอียดประมาณนี้ครับดูโดยรวมความคม จุดตำหนิบางจุดนะครับ ก็ทำให้แยกแท้เก๊ได้ ขอบคุณมากครับ